นิทานเรื่อง ปริศนาของเกาะลึกลับ ในหมู่บ้านเล็กๆริมทะเล มีเด็กหนุ่มชื่อทิว เขาเป็นคนกล้าหาญและชอบการผจญภัย วันหนึ่ง ทิวได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเกาะลึกลับที่มีสมบัติมากมาย แต่ก็มีเรื่องเล่าที่น่ากลัวเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับที่อาศัยอยู่ที่นั่น ผู้คนในหมู่บ้านเล่าว่าเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เสียงแปลกๆและเงารูปร่างประหลาดจะปรากฏขึ้นบนเกาะ บางคนบอกว่ามีวิญญาณของผู้ที่พยายามหาสมบัติ แต่กลับไม่สามารถออกมาจากเกาะได้ ทิวรู้สึกตื่นเต้นแต่ก็กลัวในเวลาเดียวกัน ทิวไม่รอช้า เขาตัดสินใจเดินทางไปยังเกาะนั้น โดยมีเพื่อนสนิทชื่อริน คอยช่วยเหลือ เขาเตรียมเรือเล็กและออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงเกาะ ทิวและริน พบกับป่าเขียวชอุ่ม และเสียงนกประหลาดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ทั้งสองเดินเข้าไปในป่าและเจอถ้ำใหญ่ที่มีป้ายเก่าๆเขียนว่า ใครจะได้สมบัติต้องไขปริศนาของเรา ทิวและริน มองหน้ากันด้วยความตื่นเต้น และก้าวเดินเข้าไปในถ้ำ ในถ้ำมีโคมไฟส่องสว่างและภาพวาดโบราณบนกำแพง มีปริศนากล่าวว่า สิ่งใดที่เดินได้แต่ไม่มีขา มันคืออะไร ทิวคิดหนัก แต่หลังจากนั้นเขาก็นึกออกและตอบว่า น้ำ กำแพงถ้ำค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นห้องลับที่เต็มไปด้วยสมบัติ แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้สมบัติ ปรากฏว่ามีเงาประหลาดโผล่ขึ้นมาจากมุมมืดของห้อง เงานั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัว มันคำรามเสียงกระหึ่มว่า ใครกล้าเข้าไปในถ้ำของข้า จะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทิวและริน ตกใจ แต่ความกล้าหาญของทิวทำให้เขายืนหยัดอยู่ เขาตอบว่า เรามาที่นี่เพื่อไขปริศนาและค้นหาความจริง ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำร้ายใคร เงานั้นชะงัก ก่อนจะตอบด้วยเสียงที่ต่ำและทรงพลัง
หากเจ้ามีความกล้าหาญ จงเผชิญหน้ากับความพิศวงน่ากลัวของข้า
ทันใดนั้น ห้องก็เต็มไปด้วยภาพต่างๆที่แสดงความน่ากลัวในจิตใจของทิวและริน ภาพที่พวกเขาเห็นคือความน่ากลัวที่จะสูญเสียคนรัก ความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ทั้งสองเข้มแข็งและกล่าวว่า เราจะไม่ยอมให้ความกลัวมาครอบงำเรา ทั้งสองพูดออกมา เงานั้นเริ่มสลายไป พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังลั่น <laughs> ทันใดนั้น พวกเขาพบว่าตนเองอยู่ในห้องลับที่เต็มไปด้วยสมบัติและความงดงามที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้พิทักษ์เกาะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและยิ้มให้พวกเขา
เจ้าทั้งสองได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ และความเข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับความกลัว สมบัตินี้จึงเป็นของพวกเจ้า
ทิวและรินกลับบ้านพร้อมสมบัติและบทเรียนที่มีค่า ทั้งสองตัดสินใจใช้สมบัติในการช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้าน ทำให้ชีวิตทุกคนในหมู่บ้านมีความเป็นอยู่ดีขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับมัน คือสิ่งที่ทำให้เราเติบโต และการทำสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่น คือสมบัติที่แท้จริงในชีวิตของเรา